เป็นแค่อุบัติเหตุใช่ไหมเนส
ใช่ มัน ไอไอโฟนมันหลอกกูด้วยไม่เป็นไร
มันเป็นแค่อุบัติเหตุใช่ไหม
สองศูนย์เน้นๆไอ้ปันอยู่ไม่โดน ไอ้เนตมาโดนสองลูกเลย
โดนไอโฟมยิง
เล่นมาโดนสองลูกเลย โอ้ยว่าไอ้ป่านเอ้ยไอ้รวยเอ้ย
รวยเลยอะไรดูถูกมัน
ไอ้เนสบอกไม่รวยคือใคร
เสื้อมา
เออ
เลยคือเพื่อนกู เพื่อนกูกับเนทอะไอ้รวยอะ
ก็เป็นโลก ใส่ตาสั้นว่ะ
จริงเหรอ
อะไรวะ
ทำไมวันนี้
คนอื่นยิงเข้ามันแอคอะไรวะคนอื่นยิงเข้ามันดีใจเอง
ไม่ใช่ไออาร์มยิงเข้าประตูตัวเองไป
ยังก็ว่ามันยิงเข้า
ใช่ไหมทำไมวันนี้มีแต่คนยิงเข้าประตูตัวเอง
แต่กูเกือบแล้วนะ
ใช่เกือบผมสองรอบเลยนะ ตั้งแต่ลูกที่มันเคลียร์
เอ้ยไม่แต่ลูกแต่ลูกนั้นกูตั้งใจไว้ไม่
เข้าหัวกูแต่ ไอ้คิดมันก็เข้า กูกูกูแบบร้องไห้แล้ว เหมือนเหมือนใครนะไอ้พอใช่ไหมที่เคยแบบซีดานเคยเข้าประตูตัวเอง เออแบบ
นี่อย่างแรกคือไปโลก หรอเล่นขึ้นตา ตอนเนี้ยตอนเนี้ยมองไม่ค่อยเห็นแล้ว มันจำกัดเวลาใช่ไหมไม่ได้จำกัดแสงไฟ
ก็บอกว่ามันโดน
ดึงว่า yes ชีแบบดึงให้กูหน่อย yes ชี
ไม่เป็นไร yes ดึงดึง ดึงดึงเมื่อยที่ หลง
เออดึงเจ้าดึงพระเยซู โอ้ยหมดแตกกันนะ ยิงเข้าตูด โอ้ยดูดิไอ้ห่ำแบนนอนนะ ห่ำแบนนอน โยโยโย่ someday โยแล้วมันจะบอกว่าอะไรวะ
อะไร
อย่าชูบ้านนะ ดูคลิปนี้ผมจะแท็กคลิป
ชูตาเลยเพื่อนชูตาเลยชูตา
ทวิตเตอร์เกตูดใหญ่ โยโยโย่ someday I'm sorry yo โยโยโย่ someday
โอ้โห เมื่อกี้ที่กูกระโดดขึ้นล็อกบนมันไม่ถูกใช่ไหมเพราะกูอยู่นี่ แค่เขาแบบอยู่อย่างนี้ใช่ไหม พอกดเขากูอยู่อย่างนี้เลย
แม่งจะเข้าซองแล้วเมื่อกี้
ลูกเบอร์
แล้วเมื่อกี้หน้าไอ้ไอ้ไอ้โอ้เขาเข้าท้อง
เออจริงจริง
วิ่งออกขามาเฉย
เออมันเอาข่าวมาทำไมอะ
ไม่รู้เลยแม่ง
เฮ้ย อ้าม เฮ้ยเดินดูขาฟุตบอลที่สนับแข้งกันดิ กองแถว
อุ้ย
อยากโดนต่อยว่ะ ไอ้โดนลูกแพ้ครับผู้หญิง เป็นมึงทำไงวะจับมาพลิกแล้วยิงว่า ขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับผมตัวครับ
ไปโดนไอ้
คดีว่ะ ใช่ไม่ใช่
ไปโดนใช้ลูกหนึ่งไอ้โฟลูก
ไอ้เน็ตไอ้เน็ตแม่งมือ
นั่นแหละ
มึงจะเข้า
หลุดหมดเลยไอ้เน็ต มึงก็เหมือนกูอะไอ้เน็ต อ๋อที่โดนกูยิงอะ แต่กูรั่วมากกว่า ที่โดนกูยิงอะ
ไอไอโฟม ตั้งแต่มึงยิงกูตอนนี้มึงยิงไอเนสแล้ว
เออกูยิงกูยิงไอ้บอลตรงนู้นอะ
อยู่ก็ยิงกูเฉย จะเข้ากองอยู่แล้วไอ้เชี่ยไม่เอาขา
โอ้กูตัวใหญ่ ไล่เนี่ยปุ๊บตาเลเลยดิ สนามเขาตะเกียบ เข่ากระทะได้ปะ นั่งเฝ้าตังอยู่ เฮ้ยเฮ้ย นั่งเฝ้าตังอยู่ ตังใครวะ เฮ้ย
ปุ้ม
แล้วพี่ชื่อว่าอะไรวะ ปันบอกปันอยากให้เรา แล้วบอก ดำ อย่าบอกว่าไม่อย่าบอกว่า ไอ้ดำเป็นคนบอกคนแรกจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ดำเดี๋ยวนะ เออยกหัว เฮียตุ๊ดเกตูดใหญ่ โอ้ เฮียโอ๊ยโอ๊ยเล่นตัว
ไอ้ยิงประตูตัวเองเลย
ยิงประตูตัวเองเลย อะไรกองตังวะ
แบงค์ยิงประตูตัวเองเลย
ยิงเลยยิง
ไอ้เจแม่ง โอ้ ร้อง
กูยิงเข้าประตูตัวเอง
ใช่แบบอยู่กูก็แล่นเข้ามาแบบ
คนอยู่ในทะเล ใครวะ ทำเร็วกูเหมือนใครวะ ไอ้ตังทำใหญ่ปะ
รุ่น
โอ้ย
ไม่มีใคร
โอ้ยมีการเทิร์นเหมือนบอลไม่อยู่เหมือนไอคลิปไอ้นั่นนะเคยเจอไหม ไอ้บอลออกมาต่อให้มันแบบเออดูมีการเทิร์นแต่บอลไม่อยู่แบบตรง มีการเทิร์นใส่ลงอะ
โอ้แทงสวยมาก
โอ้เนเกอร์ซูเปอร์เซฟเนเกอร์ เนเกอร์ซิตี้
อีกแล้วอีกแล้ว
เนเกอร์ซิตี้
อามรับบอลโอ้รับบอลไม่อยู่เจ๊กระโดด
เนเกอร์ซิตี้
เออกูจำได้ กูจำได้กูเอ้ย ตอนมึงไม่มาใช่ไหม ไอเจแบบอยู่นี่แบบโอ้ดงดงดงทำดง แล้วกูแบบยก perfect แบบ ตรงตัวมันใช่ไหม ที่มันแบบรับอย่างเงี้ยแบบ มันต้อง แบบแบบมันทำอย่างนี้บอลมา
เข้าใจ บอลก็โดนท้องมันเลย เจแม่งบางครั้งก็เหมือนฟุตบอลในเกมกากในเฟซกากาที่มึงแบบบอลบอลบอลแล้วแม่งไม่ขยับมาหาพื้นที่
เออจริง
แบบเออยืนบอล
นั่นดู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 
บอล บอลคือหลังไททันเลย มึงมึงมึงดูมันนั่งตรงกูมึงขอบอลแต่มันไม่ขยับนะน่ะนะบอกแล้ว
กูว่า
ขอบบอลมึงแต่มันไม่ขยับเว้ย
และตอนที่ขยับแบบขยับพื้นที่คือ ไม่เอาเลย มันมันเสียงไปเสียงมา ตั้งนานเลยไม่ดี ไอ้เป็นกูกูยิงขาซ้ายกูอยู่ขนาดนั้น ไม่มีใครรับเลย
เซตนี่เหมือนเซตมึงเคยดูบอลบุนเดสลีกาดอร์ทมุนด์ใช่ไหม ก็ลีกในบอร์ดดอร์ทมุนด์อ่ะบุนเดสลีกาเออ
ใช่ใช่
แบบพอมีเซตบอลมึงมันจะมีใครสักคนหนึ่งที่มันไม่ขยับสักคนสองคน
เออ
อุ้ย
โอ้
โอ้
แล้วมึงจะถอดทำไม
ไอ้เหี้ยยิงตรงตัวเออจริง
ไม่ต้องขยับเหี้ยเลย ไอ้แตงมันก็ไม่ค่อยอยู่แบบ
เฮ้ยมัน
บอลอยู่หน้าแตงไอ้
เฮ้ยนักบอล
โอ้โหไอ้เจอยู่แบบหลังสามคนใครจะส่งบอลได้
ส่งบอลให้มัน
และตอนแบบพยายามจะส่งบอลโดนๆทำไมมันก็รับไม่ได้
อืมใช่
แต่ที่จริงกูต้องการค่าเป็นคน เหมือนเล่นสี่วีห้า เดี๋ยวบอลมาจะส่ง
เออ ที่ไร
ทำไมวะ มองไม่เห็นเหี้ยเลย โอ้ยเหี้ยเจแม่งวิ่งหัวนมกัน วิ่งหัวนมกันน้ำนมไหลอะ
ในกูนั่งอุ๊ย เอ็กเลย พอตอนจริง
ไอ้ไอ้โฟม ไอ้โฟมไอ้โฟม โฟมโฟม ไอ้โฟมไอ้โฟม โฟมใครว่าที่แม่งไอ้ที่มันบอกว่าไอ้จิ๊บกำลังซ้อนแล้วมันเตะโคชเจแฮปปี้เบิร์ดเดย์ทูยูใครใครเล่าวะ
ไอ้กูนี่แหละ
เออ
วันนั้นมันอยู่ในเจไหมไอ้เจมันอยู่ในห้องน้ำอ่ะ มันกำลังกำลังซอยเลยมีคนไปปิดไฟห้องน้ำว่าแฮปปี้เบิร์ด
กำลังซอย
กำลังซอย
กำลังซอยกำลังมันเลยเนี่ย
อันนี้ซอยผักชี
อ๋อซอยผักชี
ใส่ตังค์ให้ตังค์ แกโดนต่อยวะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้กูว่าเหมือนบอลอิตาลีแล้ว
เห็นไอ้เจ๊
เซตนี้เหมือนไม่มีคนเสกคนเสกให้คนดูมันขำอ่ะ
เฮ้ย